จอดรถใกล้สนามกอล์ฟ มีลูกกอล์ฟทะลุกระจก โดนรถบุบเคลมได้หรือไม่นะครับ โอเคครับ ในเรื่องของการประกันภัยรถยนต์นะครับ เวลาเราไปจอดรถไว้ในที่สถานใดๆก็ตามนะครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ เช่นเหตุการณ์ที่มีคำถามมาว่า เราไปจอดรถอยู่ใกล้สนามกอล์ฟแล้วมีลูกกอล์ฟนะครับ ไม่ทราบใครตีลูกกอล์ฟมาครับ ปรากฏว่าลูกกอล์ฟมาโดนกระจกรถแตก มาโดนตัวรถบุบได้รับความเสียหาย ความเสียหายที่เกิดขึ้นตรงนี้ บริษัทประกันภัยเขาต้องรับผิดชอบให้กับเราครับ เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทบกับวัตถุสิ่งของไงฮะ และเราไม่ต้องเสียความเสียหายส่วนแรก หนึ่งพัน บาทด้วยครับ กับความเสียหายที่เกิดขึ้น เพราะรถเราได้รับความเสียหายถึงขนาดบุบนะครับ ลูกกอล์ฟลูกเบ้อเริ่มเลยนะฮะ ตกมาใส่รถเราบุบ โดนกระจกแตกเสียหาย กรณีนี้สามารถแจ้งเคลมประกันกับบริษัทได้เลย ไม่ต้องรับผิดต่อความเสียหายส่วนแรก ไม่ต้องเสีย Excess หนึ่งพัน บาทด้วยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคำถาม